สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับมีกล่องนี้มาให้ดูนะครับ เป็นงานจากค่าย Legend Creation นะครับ เป็นงาน เค โอ มาจากตัว Play Arts Kai นะครับ Play Arts Kai Harley Quinn นะครับ เป็นตัว design by Tetsuya Nomura นะครับ ตัวนี้งานแท้ก็หลายตังค์นะครับ ตัวนี้เป็นงาน เค โอ นะครับ ค่าย Legend Creation เนี่ยนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็มีเป็น Aquaman นะครับ เป็นกัปตัน Marvel นะครับ เป็นงานพวกการ์ตูนก็เป็นจอมันบูนะครับ เป็นโบลี่นะครับ โจโจ้อะไรก็พวกนี้นะครับ ค่ายนี้เขาจะเป็นงานผลิตงาน เค โอ แต่ว่าตีแบรนด์มานะครับ ติดว่า Legend Creation นะครับ กล่องนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยนะครับผมได้มือสองมานะครับ ก็ซื้อมาแบบเห็นมันถูกดีอะนะครับ ราคาไม่แพงแต่ว่ามันมีจุดจุดหักด้วยจุดตำหนิด้วย แต่ว่าผมก็เอามาทำเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่ซีเรียสมากนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวงานนะครับ มันจะมีตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ตรงนี้เนี่ยจริงๆมันจะมีสามารถเอาตรงไม้เท้าเนี่ยเสียบเข้าไปได้นะครับ ทีนี้เขาทำหักคาอยู่ในผมเอาสว่านเจาะเข้าไปคว้านเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะซ่อมยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็เอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับนี่เวลาต่อนะนะครับ ก็เดี๋ยวต้องลองหาวิธีซ่อมดูนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชิ้นส่วนต่างๆมาให้นะฮะเป็นชิ้นฐานตั้งไม้เท้านะครับ เป็นแบบนี้นะฮะนี่ นะครับ แล้วก็จะมีเป็นอาวุธมาให้นะครับ เป็นปืนมาให้กระบอกเดียวนะครับนี่ปืนแบบนี้ นะฮะ แล้วก็จะมีมือมาให้หนึ่ง สอง สาม สี่คู่นะครับ ก็จะมีเป็นหน้าไม้เปลี่ยนนะครับ งาน Play Arts Kai จีนเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนะ งานหน้าตาของตัวคนเนี่ยจะแบบไม่ค่อยดีนะครับ จะดูไม่ได้เลย ตัวนี้ก็พอได้นะ นะครับขำๆแก้ขัดนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวหุ่นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหุ่นเนี่ยจะเป็นตัวงานมันเป็นวัสดุทำจากตัวยาง พี วี ซี นะครับ โดนความร้อนจะมีการเปลี่ยนรูปนะครับ จะเปลี่ยนรูปเป็นรูปทรงต่างๆที่แบบเราสมมติเรางออย่างเงี้ยนะครับ งองี้ไว้นะครับ ถ้างองี้ไว้นานๆเนี่ยนะครับ มันก็จะงออย่างเงี้ยนะครับ โดนความร้อนนะฮะ มันสามารถใช้ความร้อนดัดชิ้นส่วนได้นะครับ ตัวยาง พี วี ซี นะครับ เป็นยางเป็นพลาสติกแต่ว่ามีความนิ่มนะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ดูหน้าตา detail นะครับ ตัวนี้ detail ถือว่าดีนะ นะครับ ปากแดงเป็นน้ำหมวยเลยนะฮะนี่นะครับ detail ผมว่าหน้ามันคุ้นๆนะนะครับมันมันแต่งชุดนางพยาบาลผมว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้นะครับ detail ข้างหลังก็ดีนะครับ เส้นผมดูนะ เส้นผมมันเป็นอ่า detail ที่มันต่อเนื่องเห็นไหมมันเป็นเส้น detail มาปื๊ดยาวมาเลยนะครับ ตรงทุกเส้นเลยนะฮะงานของเล่นจีนนะครับเมื่อก่อนนะฮะบางตัวนะครับอ่า detail มาแบบเนี้ยนะครับมันจะมาแบบอย่างเงี้ยแล้วก็หายจมจมจมแล้วก็มานะครับแต่ว่าตัวนี้ detail ดีนะนะครับรู้สึกว่างาน Legend Creation เนี่ยตั้งแต่ตีแบรนด์นะครับคือมันคืองานจีนแหละแต่ว่าตีแบรนด์งานมันจะค่อนข้างโอเคนะในส่วนของรายละเอียด detail งานสีนะครับตรงนี้นะครับเป็นผมเรียกว่ากระโปรงหน้าแล้วกันมันจะหลุดง่ายหน่อยเพราะว่ามันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับดู detail ชุดของตัว Harley Quinn นะฮะนี่แบบนี้นะครับ ไหนดูดิปั๊บนะฮะใส่ถุงน่องนะครับนี่นะฮะ ตอนแรกตรงส้นเท้านี่หลุดมาด้วยอ๋อไม่ใช่อันนี้ของอีกของอีกอันหนึ่งของชุดเกราะนะครับตรงแขนจะมีเหลืองๆแอบเหลืองนิดนึงแล้วนะครับ เข้าใจว่าเจ้าของเก่าน่าจะซื้อมานานแล้วตรงนี้นะครับรายละเอียดนะครับเห็นเลยนะครับเขียนว่าอะไรเนี่ยฮาร์ลีย์ ควินไหม นะครับรายละเอียดดีนะเล็กๆนี้ยังชัดเลยนะครับใช้ได้นะครับนี่นะครับรายละเอียดนะจุดขยับก็นี่นะครับเป็นจอยนะครับเป็น ball joint นะครับสามารถแขนมันสามารถถอดได้นะมันก็เลยหลวมๆหน่อยไม่ไม่แน่นนะฮะนี่นะครับเพราะว่าสามารถถอดเปลี่ยนกับตรงชุดเกราะได้นะครับจะเป็น ball joint แบบนี้นะครับ ball joint เนี่ยจับดูรู้สึกเลยว่าเป็นงานจีนนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเล่น Play Arts Kai เยอะมากนะครับจับจนรู้ว่าเนี่ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยเอ่อเป็นข้อต่อจีนแน่นอนถ้าเป็นข้อต่องานแท้มันจะอีก feel หนึ่งนะครับมันจะไม่เหมือนกันต่อให้จีนก๊อปยังไงก็ไม่เหมือนนะครับในเรื่องข้อต่อมันชัดมากนะครับข้อต่อขาเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยนะฮะมันจะคล้ายลักษณะเฟืองนะครับแต่ว่าใช้เป็น ball joint เนี่ยแบบเนี้ยนะครับมันจะรูดๆหน่อยถ้าเป็นของแท้มันจะ เสียงจอยมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของจุดขยับนะฮะนี่ นะครับเดี๋ยวทีนี้ลองเปลี่ยนชุดดูนะครับเปลี่ยนชุดเกราะเข้ามาใส่ดูนะฮะทีนี้ให้ดูเต็มตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดเกราะนะครับเปลี่ยนชุดเกราะเข้ามาใส่นะครับก็เด็ดขาไอเด็ดแขนก่อนเลยนะครับนี่เด็ดแขนออกไปนะฮะมันเด็ดได้นะครับมันไม่ใช่ว่าเด็ดแล้วจะหักหรืออะไรนะครับหัวนี่เด็ดออกไปเลยก็ได้ นะครับนี่นะครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้นะฮะนี่แขนนะครับส่วนที่ต้องเปลี่ยนนะผมจะดึงเฉพาะส่วนที่ต้องเปลี่ยนตรงนี้กระโปรงหน้าก็เปลี่ยนนะครับขาสามารถบิดออกได้นะครับแบบนี้ นี่นะครับเหลือแต่ body ไว้แบบนี้ก่อนนะครับในส่วนของหัวไม้เท้านี่นะครับมันเป็นชุดเกราะการรวมของชุดเกราะนะครับจริงๆงานแท้มันจะสวยกว่านี้เยอะนะครับก็เป็นการรวมของแขนขาหัวเกาะอกนะครับก็ถอดชิ้นออกมานะฮะนี่ ครับถอดออกมานะครับแล้วก็ถอดต้องตอนถอดก็ระวังจอยหักด้วยนะครับนี่ นะครับตรงขาก็ถอดออกมาตรงขาจะแน่นหน่อยนะตรงขาจะถอดยากนิดนึงนี่นะครับ อืมนะครับนี่ตรงนี้จริงๆก็หักมานะผมก็เอากาวทาไว้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเริ่มเปลี่ยนชุดนะครับก็เอาตรงชิ้นนี้ออกก่อนนะครับนี่ปกปกเสื้อนะครับ เอาชิ้นนี้ออกนะครับแล้วก็เอาชิ้นตรงนี้นะครับชิ้นนี้มาใส่ ไม่ใช่สิต้องใส่ชิ้นนี้ก่อนนะฮะ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีที่ล็อกนะฮะล็อกกับช่องที่เอาไอ้ตรงบัตรชื่อออกนะครับมันจะมีเป็น ล็อกเข้าไปอยู่ ล็อกเข้าไปแบบนี้ นะครับพอล็อกแบบนี้เสร็จนะครับเอาชิ้นนี้มาใส่นะฮะชิ้นนี้ เขาไม่รู้จริงๆเขาให้คู่มือมาหรือเปล่านะแต่ว่านี่ผมก็เดาๆเอาเปิด รูปจากเน็ตดูนะครับว่าชิ้นไหนใส่ตรงไหนบ้าง นะฮะนี่ใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่หัวนะครับใส่หัวเข้าไปนะครับหัวเนี่ยเอาหัวเอาฐานหัวของตัวหัวเดิมนะครับที่เป็นชุดพยาบาล นะครับใส่เข้าไปประกบเข้าไป มันก็ได้แบบนี้นะฮะใส่เข้าไปเลย นี่นะครับถ้าอย่างนี้เสร็จนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันต้องหลุดนะครับ ถอดไว้ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ใส่ มือใส่แขนเข้าไปนะครับ แบบนี้ นะฮะ แขนไม่รู้ผมใส่สลับด้านหรือเปล่านะ น่าจะไม่สลับนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่แขนเข้าไปประกบเข้าไปนี่ แขนมันจะเป็นแขนที่ใส่แบบคล้ายๆชุดเกราะนะครับ เป็นชุดออกรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ขาด้านขวานะครับ ใส่เป็นสีแดง นี่ใส่ไว้แบบนี้ นะครับ นี่สีแดงนะครับ แล้วก็ขาด้านซ้ายนะครับ สีดำนะฮะนี่ แบบนี้นะครับ ตอนมาตอนแรกเนี่ยส้นเท้าตรงนี้หลุดด้วยนะครับ นี่ก็นี่ก็หลุดนะ ผมยังไม่ได้ซ่อมเลยนะฮะ ยังไม่ได้ทำให้มันดีนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ เอาชิ้นมือนะครับ มือเนี่ยใส่ปืนเตรียมไว้นะฮะนี่ นะครับ ได้แบบนี้ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับ มือชิ้นนี้ใส่เข้าไป ปึ๊บนี่ ยังไม่เสร็จนะครับ ขาดชิ้นนี้อีกนะฮะนี่ นี่นะครับ เต็มตัวก็ได้ประมาณอย่างนี้นะครับเนี่ยสำหรับความสูงของตัวนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนได้นะครับ ความสูงนะครับ อันนี้ผมลองเอามายืนเทียบกับตัว Play Arts Kai นะครับ ตัว Batman Joker นะครับ ตัวนี้เป็นงานจีนนะครับ เป็น Design by Tetsuya Nomura เหมือนกันนะครับ ก็จะยืนสเกลก็พอได้นะนะครับ อันนี้ลองมายืนกับตัวลายเดนนะครับ เป็นลายของ Metal Gear นะครับ เป็นงาน Play Arts Kai นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแท้มั้งผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับ ผมมีสีนี้สองตัวนะครับ ไม่รู้ตัวไหนแท้ตัวไหนจีนเลยนะครับ แยกยากนะครับ ตัวลายเดนนะฮะ อันนี้ก็ลองยืนเทียบกับตัว Play Arts Kai นะครับ เป็นตัว Solid Snake นะครับ สเกลมันก็จะพอจะเล่นด้วยกันได้นะครับ ไอตัว Play Arts Kai เนี่ยพอเป็นคนละลายบางทีสเกลมันจะไม่เข้ากันนะนะครับ อย่างลายแบทแมนก็อีกสเกลหนึ่งลายของ Metal Gear หรือว่าลาย Final บางทีก็จะเป็นอีกสเกลหนึ่งกันนะครับ มันจะสูงล้ำกันนิดเดียวนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับผมสรุปนิดนึงนะครับ ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานจีนนะครับของ Legend Creation นะครับ คุณภาพตามราคานะครับ งานวัสดุนะครับไม่ค่อยดีนะครับ งานสีก็ไม่ค่อยโอนะครับ ข้อต่อก็ค่อนข้างแย่นะครับ คือไม่คือถ้าเกิดมันราคาแพงๆเนี่ย อย่างสมมติตัวนี้สัก สองพัน เนี่ยไม่ควรซื้อเลย ผมไม่รู้ว่าราคามือหนึ่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมได้มาไม่ถึงพันตัวนี้นะครับ ถูกมากนะครับ ถึงมันจะหักก็เหอะ แต่ว่าก็เอามาเล่นถูไถถูไถได้นะครับ คือผมอยากได้ body เขานะครับ ไอ้ร่างที่เป็นพยาบาลเนี่ยสวยนะนะครับดีอ่าพวกรายละเอียดโอเคอยู่ แต่พอเป็นร่างที่เป็นใส่ชุดเกราะเนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นงานจีนนะครับ เขาทำสีมาไม่เนียบ แล้วมันก็มีเลอะมีแบบ มีสีลงขอบสีเงินเนี่ยเลอะออกไปมีสีแดง แหลมเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับมันมันเลยไม่ค่อยสวยเลยร่างเป็นร่างพยาบาลเนี่ยจะสวยกว่าน่าเก็บกว่านะฮะในส่วนของข้อต่อเนี่ยนะครับไม่สามารถรับชิ้นตรงนี้ได้ชิ้นเนี่ยมันเป็นค้อนนะผมเข้าใจว่าเป็นค้อนนะครับแล้วในรูปโปรโมทเหมือนจะถือได้นะครับของงานแท้แต่ผมคิดว่าเขาจัดฉากถ่ายมากกว่าเพราะว่าผมไม่คิดว่างานแท้จะถือไอชิ้นอาวุธที่มันหนักขนาดนี้ไหวนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะจัดเซตเซตฉากขึ้นมาแบบถือได้มากกว่าซึ่งงานแท้ที่ผมดูในรีวิวก็ไม่เห็นมีใครถือชิ้นนี้ได้นะและยิ่งตัวนี้เป็นงานจีนข้อต่อยิ่งไม่ไหวใหญ่นะครับก็ถือไม่ได้นะครับก็สรุปก็คือคุณภาพตามราคาครับข้อต่อไม่ค่อยดีนะครับสีก็พอถูไถนะครับรายละเอียดพอได้นะครับถ้าเกิดอยากจะเก็บนะครับไปงานแท้ไม่ไหวเพราะว่างานแท้เนี่ยผมไปดูใน eBay มาล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิดราคาไปหมื่นหนึ่งเลยนะนะครับตัวนี้จริงๆตอนออกมาเนี่ยเขาจะออกมาเป็นคู่เป็นภาพโปรโมทคู่กับตัวโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์จะเป็นตัวนั่งรถเข็นมานะครับแล้วตัวฮาร์ลีย์ ควินเข็นรถเข็นนะครับจริงๆมันต้องเล่นคู่กันนะฮะใครไม่มีใครมีโจ๊กเกอร์แต่ยังหาฮาร์ลีย์ ควินไม่ได้นะครับหรือว่าไม่ได้ชอบฮาร์ลีย์ ควินเนี่ยก็ซื้อเป็นงาน เค โอ ไปเล่นด้วยกันได้เพราะว่าสเกลน่าจะเข้ากันอยู่นะครับก็เอามาให้ดูกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับได้มามือสองนะครับใครอยากได้มือสองราคาถูกๆนั่งเฝ้าหน้ากลุ่ม Facebook ครับเดี๋ยวมีของดีๆหลุดมาอาจจะได้ของแบบของดีราคาถูกแบบผมนะครับตัวนี้มันก็ไม่ได้แย่มากนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอา perfect อย่างงานแท้เลยมันก็ไกลกันเยอะนะครับคือถ้าเกิดให้เทียบงานแท้สิบตัวนี้น่าจะอยู่สักประมาณหก ห้าอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็มาให้ดูกันนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ